สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้จะมาชวนคุยอัปเดตนะครับถึงสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับมาดูนะสถานการณ์นะครับในยูเครนนะครับแล้วก็ในอิสราเอลด้วยนะครับเมื่อทางสหรัฐเนี่ยนะมีการผ่านนะกฎหมายความช่วยเหลือทางการทหารนะครับแก่บรรดาชาติเหล่านี้นะครับรวมถึงไต้หวันด้วยนะครับ ข่าวแปลต่างประเทศนะครับบอกว่าหลายวันหลังอิหร่านนะโจมตีอิสราเอล สภาผู้แทนสหรัฐนะครับได้ผ่านแพ็กเกจช่วยเหลือ เก้าหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์นะครับสำหรับยูเครนอิสราเอลแล้วก็ไต้หวัน ภายหลังการชะลอล่าช้าขนาดมหึมาความช่วยเหลือของสหรัฐนะครับสำหรับยูเครนอิสราเอล ผ่านอุปสรรคขัดขวาง สภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐนะครับผ่านแพ็กเกจช่วยเหลือมูลค่า เก้าหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ บรรดาฝ่ายตรงข้ามไบเดนนะครับในที่สุดตกลงที่จะผ่านกฎหมายความช่วยเหลือทางการทหาร การเคลื่อนไหวนะเพียงหลายวันนะครับภายหลังการโจมตีของอิหร่านต่ออิสราเอลได้ปลุกเตือนสหรัฐ สภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐนะครับในวันที่ ยี่สิบ เมษายนได้ผ่านแพ็กเกจช่วยเหลือสำหรับยูเครน อิสราเอล แล้วก็ไต้หวัน ภายหลังหนึ่งนะการล่าช้าของหลายเดือนมากเลยนะสภาผู้แทนของสหรัฐนะได้ผ่านกฎหมายความช่วยเหลือมูลค่า เก้าหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ ด้วยการสนับสนุนนะครับจากทั้งสองฝ่าย พรรคของไบเดนนะครับได้ถูกเข้าร่วมนะครับโดยบรรดาผู้ตรากฎหมายจำนวนมากของพรรคฝ่ายค้านริพับลิกันนะครับที่จะผ่านกฎหมาย เดโมแครต สองร้อยสิบ คนนะครับริพับลิกัน หนึ่งร้อยหนึ่ง คนนะได้ลงคะแนนเสียงสำหรับกฎหมายความช่วยเหลือยูเครน ในขณะที่นะครับ ชาวริพับลิกันนะครับหนึ่งร้อยสิบสอง คนได้ลงคะแนนเสียงคัดค้าน กฎหมายความช่วยเหลือนั้นนะครับในขณะนี้จะไปต่อที่วุฒิสภานะซึ่งถูกควบคุมโดยพรรคเดโมแครตนะของไบเดน อะไรที่กฎหมายความช่วยเหลือของสหรัฐเนี่ยบรรจุอยู่นะจากรายงานของรอยเตอร์นะครับวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันยี่สิบสี่ ว่า หกหมื่นแปดร้อยสี่สิบ ล้านดอลลาร์สำหรับยูเครนรวมถึง สองหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์ที่จะเติมเต็มอาวุธยุทโธปกรณ์ของสหรัฐคลังอาวุธและก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ สองหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์สำหรับอิสราเอลรวมถึง เก้าพันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สำหรับความจำเป็นทางมนุษยธรรม แปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์สำหรับอินโดแปซิฟิกนะครับรวมถึงไต้หวัน ประธานาธิบดีของยูเครนนะครับได้มีปฏิกิริยาโดยการกล่าวว่าเขาได้ต่อสู้อย่างหนักสำหรับความช่วยเหลือทางการทหารนั้น วโลดิเมียร์ เซเลนสกี้นะครับประธานาธิบดียูเครนได้กล่าวว่าวันนี้นะพวกเราได้รับการตัดสินใจนั้นที่พวกเราคาดหวังแพ็กเกจของการสนับสนุนของอเมริกัน ซึ่งพวกเราต่อสู้อย่างหนักมากนะสำหรับมัน และมันก็เป็นหนึ่งแพ็กเกจนะครับที่มีนัยสำคัญมาก ซึ่งจะรู้สึกได้โดยบรรดาทหารของพวกเราในแนวหน้าเช่นเดียวกันกับบรรดาเมืองและหมู่บ้านต่างๆของพวกเรา ซึ่งกำลังทนทุกข์ทรมานจากการก่อการร้ายของรัสเซีย ในวันนี้สภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐได้ลงคะแนนเสียง นะขอบคุณแก่ทุกๆท่านนะผู้ซึ่งได้สนับสนุนแพ็กเกจของพวกเรา สิ่งนี้เป็นทางออกวิธีแก้ไขปัญหาสำหรับการรักษาบรรดาชีวิตต่างๆนะครับ มันข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้นะครับ ก็กำลังบอกว่าขณะนี้สหรัฐนะครับกำลัง ใส่งบประมาณทางการทหารเข้ามาช่วยทั้งยูเครนนะทั้งอิสราเอล แล้วก็ไต้หวันด้วยนะครับในอนาคต นะในอินโดแปซิฟิกก็แบบว่านี่คือแผนนะครับที่สหรัฐวางไว้นะในการที่แผ่ขยายอิทธิพลนะครับอำนาจของตนเองไปในสามภูมิภาคเลยนะครับในยูเครนในยุโรปนะครับในตะวันออกกลางอิสราเอลและในอินโดแปซิฟิกไต้หวันนะครับก็แปลว่าอะไรครับสถานการณ์ ก็จะไปเรื่อยๆนะพูดง่ายๆศึก ความขัดแย้งสงครามเนี่ย ยังจะต่อไปยาวๆเรื่อยๆนะครับตราบใดยังมีเงินช่วยเหลือเงินเติมเข้าไปซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ใส่คลังนะครับนะส่งกำลังนะทางการเงินทางการทหารเข้าไปเนี่ย สงครามก็จะยืดยาวออกไปค่อนข้างแน่นอนนะไม่ว่าจะเป็นในยุโรปในยูเครน นะครับในตะวันออกกลางในอิสราเอลแล้วก็แถวๆอินโดแปซิฟิกนะครับแถวๆไต้หวัน ก็มีสิทธิ์นะครับที่ปีนี้นะครับสองพันยี่สิบสี่หรือปีหน้ายี่สิบห้าเนี่ยเราจะเห็นยังยืดยาวต่อไปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ